วิธีลงทะเบียนทางรัฐด้วยบัตรประชาชนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต แตะที่แอป Play Store ก่อนนะครับ ตรงที่ช่องค้นหาให้เราพิมพ์คำว่าทางรัฐ แอปหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แตะติดตั้ง ถ้าเราทำการตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว แตะที่แอปทางรัฐ อนุญาตให้ทางรัฐส่งการแจ้งเตือน แตะอนุญาต แล้วให้เราแตะเข้าสู่ระบบ ต่อไปแตะที่สมัครสมาชิก แตะที่สมัครด้วยบัตรประชาชน เลือกฉันยอมรับ แล้วให้เราแตะยอมรับ ขั้นตอนต่อไปแตะเริ่มถ่ายรูปหน้าบัตร อนุญาตให้ทางรัฐถ่ายรูปเลือกขณะใช้แอป วางบัตรตรงกรอบแล้ว กดปุ่มเพื่อถ่ายรูป หน้านี้ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว แตะยืนยันตัวตน แตะที่รหัสผ่านให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับ แล้วแตะยืนยัน ตั้งค่าพินโค้ดของท่าน แตะตกลง ใส่เลข 6 ตัวที่เราจำได้ง่ายๆ ให้เหมือนกัน 2 รอบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะเริ่มใช้งาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ